สวัสดีครับ มาพบลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel แล้วครับวันนี้ วันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูงานติดตั้งจอ Android ในรถ Toyota PRADO มีจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะเขาติดกันยังไง เดี๋ยวลุงอ้วนจะพาดูวันนี้ มีลำโพงชุดหน้าชุดหลังอ่าแล้วก็ sub box แปด นิ้ววางใต้เบาะ พร้อมกล้องบันทึกการเดินทางหน้าหลัง แล้วก็เป็นกล้องถอยไปในตัวเลยอ่าวิธีการติดตั้งเนี่ยเขาติดกันยังไง มีเทคนิคมีวิธีการติดตั้งยังไง ติดแล้วเนี่ยเรียบร้อยไหมสวยงามไหมกล้องหลังติดตำแหน่งไหน เดี๋ยวลุงอ้วนพาไปดูวันนี้ แล้วก็จอ Android ขนาด เก้า นิ้วเนี่ยเขาติดกันยังไง มีวิธีการติดมีเทคนิคการติดตั้งยังไง นะเพราะจอมันใหญ่ เดิมของเขาเนี่ยจะใส่ได้แค่เจ็ดนิ้วมีวิธีการติดตั้งยังไง เดี๋ยวลุงอ้วนพาไปดูอ่าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูลำโพงเดิมของเขาเป็นลำโพงขนาด หกจุดห้า นิ้ว เป็นกรวยกระดาษ เป็น standard ที่มากับรถเลยนะคันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนลำโพงเลยนะเพิ่งเพิ่งเคยเปลี่ยนเนี่ยครั้งแรกเป็นขนาด หกจุดห้า นิ้ว ที่เป็นกรวยแบบกระดาษ เป็นลำโพง full range อ่าเดี๋ยวมาดูลำโพงที่ติดตั้งเข้าไปใหม่เลย เป็นขนาด หกจุดห้า นิ้วเท่ากัน เสริม spacer เพื่อให้ลดการสั่นกระพือ ส่วนเสียงแหลมก็วางบนคอนโซล ใช้กาวสองหน้า อันนี้รถไม่เสีย ใช้กาวสองหน้าเป็นตัว ยึด ส่วนลำโพงแยกชิ้นเนี่ยเขาจะมีกล่อง passive กล่องแยกเสียงมีมีอยู่แล้ว ช่างเขาติดตั้งเข้าไปเรียบร้อย เก็บงานเข้าไปเรียบร้อย ส่วนลำโพงหลังเนี่ยเราติดตั้งเป็นลำโพง สามทางมีทุ้มกลางแหลมใส่ที่ประตูหลังขนาด หกจุดห้า นิ้วเท่ากัน อ่ะหลังจากติดตั้งเสร็จก็ประกอบงานเข้าไปเรียบร้อยอ่ะอยู่ในช่องเดิม รถอยู่ในสภาพเดิม ส่วนเสียงแหลมก็อ่ะอย่างที่ลุงอ้วนบอกก็คือติดตั้งโดยใช้กาวสองหน้าเป็นตัวยึดเกาะ ข้างหลังก็ประกอบเข้าไปเรียบร้อย สวยงามสวยงามเรียบร้อย ส่วนลำโพง อีกฝั่งหนึ่งก็ติดตั้งเหมือนกันนะ ยึด รองด้วย spacer ก่อนค่อยยึดลำโพง อ่าส่วนนี้เป็นกล้อง Android นะเป็นกล้อง Android บันทึกหน้าบันทึกหลัง แล้วก็เป็นกล้องถอยในตัวนะ เป็นระบบ เอ เอช ดี นะความละเอียดสูงเลย กล้องบันทึกหน้าหลังชัดมากตัวนี้ นะ อ่าเดี๋ยวลุงอ้วนพามาดูตำแหน่งที่ติดกล้องมองหลังนะสำหรับ Toyota Land Cruiser รุ่น PRADO นะเป็นกล้องแบบฝัง อ่าซ่อน เรียบร้อยเลยตัวนี้ติดตั้งแล้วไม่เกะกะนะสวยงามสวยงาม โตโยต้า PRADO ส่วนตำแหน่งติดตั้ง sub box อ่ะเรามาดูกันเลยใต้เบาะด้านซ้ายอ่ะเป็นตำแหน่งที่ติดตั้ง sub box ได้ขนาด แปด นิ้ว เรียบร้อยสวยงามอ่ะเป็นตำแหน่งที่ให้เสียงได้ดี
อ่าเสร็จเรียบร้อยลุงอ้วนพามาดู ว่า อ่า Toyota PRADO เวลาติดตั้งจอ Android เข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไง ใส่จอขนาด เก้า นิ้ว ใส่ spacer เสริม นี่เลย ดูมุมใกล้มุมไกล ให้ดูชัดๆ ด้านล่างก็จะ ดันทรงออกมานิดนึง ด้านล่างจอก็ดันทรงมานิดนึง ทำเป็นคิ้วครอบทีหนึ่ง ดูมุมไกลดู ถ้าสเปคเดิมของเขาเนี่ยใส่ได้แค่เจ็ดนิ้ว แต่พอมาใส่ spacer รองขึ้นมาเนี่ยสามารถใส่ได้เก้านิ้ว แอร์ไม่บัง ชุดนาฬิกา ไม่บัง ชุดสวิตช์แอร์ ก็ เหมือนเดิมนะ ให้ดูชัดๆ อ่ะเดี๋ยวลุงอ้วน ให้ดูกล้องหลัง นะ อ่าเข้าเกียร์ถอย ก็ชัดเจนกล้องเป็นระบบ เอ เอช ดี นะติดตรงตำแหน่งที่ลุงอ้วนให้ดู นะ เข้าเกียร์ถอย เข้าเกียร์ถอย ชัดเจนมีเส้นบอกระยะด้วย นะ เดี๋ยวลุงอ้วนพามาดู กล้อง Android นะที่เป็น กล้องที่ ลุงอ้วนให้ดู นี่ เป็นกล้องที่ไม่มีจอเป็นกล้อง Android นะ นี่ แอปเขาจะเป็นลักษณะนี้อ่าใครที่ หาอยู่ก็ นะแอปเขาจะเป็นอย่างนี้ นี่ เราแตะเข้าไป เห็นไหมเขาจะมี อ่ะแตะตรงนี้ แตะลูกศรตรงนี้ เพื่อไปดูกล้องหลัง เราอาจจะดูกล้องหลังขณะขับขี่ก็ได้ อ่า กล้องหน้า กล้องหลัง อ่า อ่ะ พอเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ เห็นไหม เขาจะตัดเป็นกล้องถอยมีเส้นบอกระยะ อ่ะหยุด ก็เป็นกล้องหลังเหมือนเดิม ฮะวิธีใช้กล้องหลัง กล้องบันทึก ออกตรงนี้ อ่า โอเคเรียบร้อย
ใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วย เวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามนะ โอเค ขอบคุณมากครับ